โอ้โหล้นมาเลย แต่ธงทอง น่าจะ32ไหม32 GR ฟองสบู่เยอะ แล้วก็ภูทอง โอ้โหภูแดงจบเลยอย่างงี้ สวัสดีชาว One Piece Bounty Rush Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ก็ เป็นครบ 2 อาทิตย์ อาทิตย์ที่ 2 นะครับ กับตั๋วกาชาอันนี้นะครับ ก็ต้องเก็บการ์ด 6 ใบนะครับผมจะได้ 1 รอบก็ตีไปว่าสเต็ปละอาทิตย์ละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตู้ไหนก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับ ฝากด้วยนะครับ วัยรุ่นดูไบเติมถูกเติมไวแน่นอนครับ ตอนนี้ก็อยู่กับตู้ 5 สเต็ปกาชาตั๋วอีเวนต์ SP ขอบคุณมหาศาลฉลองครบรอบ 7 ปีนะครับ อันนี้ก็อยู่กันที่สเต็ปที่ 2 นะครับ การันตีตัวละครระดับตำนาน 4 ดาว 1 ตัวนะครับผมรอให้มันถึงอาทิตย์ที่ 4 เร็วๆอ่ะ เพราะว่าจะได้ตัว EX 1 ตัวนะครับ สเต็ปนี้ก็ใช้การ์ดอยู่ที่ 6 ใบนะครับผม มารอดูกันเลยว่าจะออกตัวอะไรนะครับ ตัวระดับตำนานนะครับผมก็คือตัว Legend นะ แต่ผมว่าน่าจะเป็น Legend เก่านะผมว่า อ่ะ มาดูกัน โอ้โห โล้นมาเลย แต่ธงทอง น่าจะ 32ไหม32 GR ฟองสบู่เยอะ แล้วก็ภูทอง โอ้โห ภูแดงจบเลยอย่างงี้ น่าจะตัวไก่กาอาราเล่นะครับผม ไอจู นามิจัง เฮลเมโป เฮลเมโปอีกแล้วเหรอ อาบิด้า ใครวะ วีวีนี่วะ จูอีกแล้ว อุซัมหำดบ อุซบหำดำ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผม ดีเจนอะไรก่อน เฮ้ย ตัวนี้ผมยังไม่ร้อยเว้ย
嬉しかったわ。
โอเคได้อยู่ ให้อภัยได้อยู่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสายหมัดนะครับผม ตัว หมัดฟ้าก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับผม โอเคเลยนะฮะตัวนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวล 95 นะครับ ขาดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นรอบต่อไปนะครับ ก็เป็นตัวตำนานสีดาว 1 ตัวเช่นกันนะครับ แต่ก็จะได้เหรียญด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คิดสั้นๆ มารอดูอาทิตย์หน้านะครับ ผมว่าจะสุ่มได้ตัวอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ